ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับช่องโยชิเทนนะคะกับเกม Contraband Police เป็นเกมเกี่ยวกับที่เราจะมารับหน้าที่นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจชายแดนในประเทศที่ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ ยุคต้นปี 1980 คนขับรถแทบจะทุกคันนะคะ เป็นผู้ลักลอบนำของเถื่อนเข้ามา เอกสารยานพาหนะสิ่งของทุกอย่างต้องผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ นี่คือหน้าที่ของเรา โอเค งั้นก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ เกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะคะ หนูเพิ่งรู้จริงๆนะคะ เกมนี้หนูมีมาตั้งนานแล้วนะคะ ยังคิดว่าจะเล่นหรือคิดว่าจะเล่นตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่ได้เล่นสักทีนะคะ พอเข้ามาเรามีภาษาไทยก็เลยตกตะลึงตะลึงงึงงันเลยนะคะ บทที่1งานในฝันนะคะ โอเค ไปดูกันเลย คาริคัตค่ะ ข้ามชายแดนอาคาริสตัน 16041981
Wstał, towarzyszu,
โอ้ ตื่นได้แล้วสหาย เราจะไปที่นั่นเร็วๆนี้ นี่
Podrodniki adali.
พวกเขาพนันด้วยว่าก้านหนึ่งลังเลย ว่าคุณจะไม่สามารถทำอยู่ที่นี่ได้ครบ1อาทิตย์ แต่ผู้บัญชาการหน่วยเชื่อมั่นในตัวคุณอย่างมาก
Towarzysz komisar, walisz to edwas akato.
หนึ่งลังเลยเหรอ โอ้ ทำไมงานมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
Eno podsiadaj wsie kultu.
คุณควรทำตามคำสั่งทั้งหมดของเขาจะดีกว่า ไม่เช่นนั้นคุณจะจบลงแบบลูนิสโคปผู้ชายที่น่าสงสาร เขาแค่อยากได้เงินมากกว่านี้ มีการยักยอกกันด้วยค่ะ ถึงแล้วหรือเปล่า ยืนนิ่งเชียร์ตำรวจ
Ada metradi.
โอเค เราอยู่ที่นี่แล้ว
Posłał raporta towarzysz komisar.
ตอนนี้ไปรายงาน กับผู้บัญชาการหน่วย ขอให้โชคดีนะ ปิดได้ด้วยเหรอ ไม่รู้ โอเค กด E นะคะ ปิดประตูด้วย มองไม่ให้ค่าสายตา ไปละค่ะ ถึงที่ สหาย เรากำลังรอคุณอยู่เลย ยินดีต้อนรับสู่ชายแดนอาคาริสตันในคาริกัตล่ะ ฉันเป็นผู้บัญชาการหน่วยชื่อเอนรี่ และฉันจะอธิบายงานของคุณให้ฟังนะ ขั้นแรก ไปที่ออฟฟิศและหยิบแฟ้มเอกสารของคุณ นี่ออฟฟิศเหรอเนี่ย ทาสีบ้างอะไรนะ ลูกศร <laughs> ลูกศรคือแบบชี้ตรงมาก โอเค เอกสารนี่เหรอ ตอนนี้เปิดคู่มือเอกสารของคุณและทำการตรวจสอบว่ามันมีข้อมูลที่จำเป็นเกี่ยวกับการตรวจสอบของกฎในการเข้าประเทศและรวมถึงประเภทของรถด้วย กดแท็บนะคะ การควบคุมชายแดน ชายแดนคืออะไร ชายแดน คู่มือเอกสาร โอ้ เยอะมากเลยนะคะ โอเค ตรวจสอบเอกสารนะคะ ชื่อนามสกุล จะปรากฏในทุกๆเอกสารข้อมูลจะต้องเหมือนกัน วันหมดอายุนะคะ ใบอนุญาตเข้าเมืองเปรียบเทียบกับปฏิทิน ให้ตรวจสอบว่าหมดอายุหรือไม่ หมายเลขหนังสือเดินทางตรงกันหรือเปล่า ตรวจสอบว่าตราประทับในหนังสือเดินทางใช้ได้จริงในประเทศที่ระบุหรือไม่ พื้นหลังเอกสาร เปรียบเทียบสีของกระดาษในเอกสารทั้งหมดเกี่ยวกับโทนสีที่บังคับใช้ในประเทศของคุณ โทนสีของกระดาษด้วย ประเภทรถ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าชื่อของรถเป็นไปตามที่อธิบายไว้ในคู่มือ น้ำหนักรถ ตรวจสอบว่าน้ำหนักรถปัจจุบันของรถเกินน้ำหนักที่อนุญาตหรือไม่ นอกจากนี้ตรวจสอบด้วยว่าน้ำหนักสูงสุดจากเอกสารการจดทะเบียนเป็นไปตามคำอธิบายของรถในคู่มือเอกสารหรือไม่ รูปถ่ายเปรียบเทียบใบหน้าคนขับกับรูปถ่ายในหนังสือเดินทางจะต้องเหมือนกัน ป้ายทะเบียนรถเปรียบเทียบหมายเลขป้ายทะเบียนรถกับข้อมูลบนบัตรประจำรถ อย่าลืมตรวจสอบป้ายทะเบียนทั้งสอง ถ้ามีด้วยเหรอ รายการสินค้า เมื่อมีการขนส่งสินค้า คนขับต้องมีเอกสารการขนส่งที่ถูกต้อง ตรวจสอบว่าสินค้าที่ปรากฏอยู่ในรายการสินค้าเป็นไปตามสถานะปัจจุบันหรือไม่ ควบคุมความเสียหาย รถบางคันอาจมาถึงในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ ทำเครื่องหมายตามจำนวนข้อบกพร่องที่พบในรายงานการตรวจสอบของคุณเพื่อรับรางวัลเพิ่มเติม เงื่อนไขบางอย่างอาจไม่ใช่เหตุผลในการที่จะปฏิเสธการเข้าประเทศ อ๋อ ถึงจะเสียหายแต่ก็อาจจะเข้าได้เหมือนเดิม ยางแบน กระจกรถแตก กระจกหายไม่มีกันชน ตัวถังหายไป ไฟโดยสารแตก ตรวจสอบของเถื่อน ผู้ค้าของเถื่อนสามารถซ่อนของเถื่อนในที่ต่างๆของรถ และบางครั้งก็อยู่ในสินค้าที่ขนส่งด้วย ในกรณีส่วนใหญ่การหาของเถื่อนคุณต้องใช้เครื่องมือที่เหมาะสมกับสิ่งที่คุณต้องเลือก โปรดจำไว้ว่าการทำลายยานพาหนะอย่างไม่ยุติธรรมจะส่งผลให้ถูกปรับ ตรวจสอบกระดานข้อมูลเป็นประจำเพื่อหาข้อมูลผู้ต้องสงสัยรายใหม่ ส่วนนี้จะแสดงภาพถ่ายจากการตรวจสอบอีกครั้ง โอ้ เครื่องมือใบมีดขวาน บรันกระสุน อ่านเครื่องมือนี้ก็ผ่านไป10 นาทีแล้วค่ะ <laughs> อ๋อ มีการซ่อนแบบนี้นะคะ โอ้โห ต้องกรีดเองเหรอ กรีดเบาะดู <laughs> มีกระสุนแปะอย่างนี้ได้ด้วย อ๋อ กันชนชิ้นส่วนภายนอก โอ้โห เอาไว้ในยางรถ ลัง แอบขนเงินไว้ในลังน้ำมัน กระสอบ ชักโครก วันนี้วันที่ 16 เมษายน 1981 นะคะ โอเค ออกยังไงอะออกหน้านี้ยังไงเนี่ย เยี่ยม มันเริ่มกันเลย ดึงคันโยกเพื่อให้รถคันแรกเข้ามาในเขตควบคุมชายแดนนะ คันโยกงั้นเหรอ ข้างนอกสินะ กดคันโยก เชิญรถคันต่อไป มาครับ ดูสิ เป็นอย่างไร รถสีประตูงั้นเหรอ ไหน ขอตรวจใบอนุญาต ในการเข้าสู่อาคาริสตัน คนขับรถต้องมี ขอให้เขาช่วยแสดงเอกสารให้คุณดู คุณมีเอกสารไหมครับ
Dokumenty.
ดูสิ ตอนนี้มาดูแฟ้มเอกสารของคุณอีกครั้ง ผู้ขับทุกคนต้องมีเอกสารการเดินทาง ชื่อทั้งสอง ตรวจสอบว่าเหมือนกันหรือไม่ ยูริ ตอนนี้ต้องตรวจสอบชื่อของผู้ขับขี่ทั้งสองว่าเหมือนกับเอกสารทั้งสองฉบับหรือไม่ บัตรประจำรถกับหนังสือเดินทางนะคะ ยูริ ตรงกันนะคะ ตรง อย่าลืมทำเครื่องหมายในข้อมูลของเอกสารที่ผิดพลาดและความเสียหายของรถทั้งหมดที่พบในรายงานตรวจสอบพิเศษด้วยนะ รายงานตรวจสอบพิเศษ โอ้โห เยอะมากเลยค่ะทุกคน ชื่อนามสกุลมันหมดอายุ มันหมดอายุ นามสกุลถูก วันหมดอายุ โอ้โห มันหมดอายุ ยังไม่หมด จะใกล้จะหมดแล้วนะ นาย ไปต่อด้วยนะ หมายเลขหนังสือเดินทาง ถูกไหม หมายเลขหนังสือเดินทางอันนี้ หมายเลขหนังสือเดินทางงั้นเหรอ มันก็ไม่ต้องเปรียบเทียบอะไรนะ เดี๋ยว ไอ้เส้นข้างบนนี่คือเวลาเหรอ ไม่ก็ไม่นะ ตาประทับพื้นหลังเอกสาร พื้นหลังเอกสาร ประเภทรถ น้ำหนักรถ รูปถ่าย หรือป้ายทะเบียน โอ้ เดี๋ยว ตอนนี้ควรตัดสินใจได้แล้วนะ คุณควรให้เขาเข้ามาไหม เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย เขาลงเลยเหรอ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ ไฟ รถ ไม่มี ดูป้ายทะเบียนก่อนนะคะ NXU 9622 LR ถูก พื้นหลังเอกสาร สีเขียว พื้นหลังเอกสาร ของเราต้องเป็นสีเขียวหรือเปล่า โอ้ย เยอะมากอะ รายการสินค้าไม่น่ามีคนนี้ น้ำหนัก ประเภทรถ ดูนี่หน่อยนะ ดูไม่น่ามีอะไรนะนายเนี่ย ตรวจสอบเรียบร้อย อนุมัติ ไปได้แล้วนาย
Tuksaya, aciobaczysta.
เข้าหัวร้าน เป็นทรงผมเหรอ ปล่อยไปแล้วนะครับ คันหนึ่งนะครับ จะเป็นยังไง เอกสารชัดเจน รายการถูกต้อง ได้100เหรียญ โอ้ ในรถคันต่อไปเข้ามา โอ้โห งานหนักเหมือนกันนะเนี่ย มันตรวจหลายอย่างมากเลยอ่ะ โห อุ้ยรถน่ารักจัง
Ego wajna.
คนขับคนนี้ไม่ใช่ชาวต่างชาติทุกคนต้องมีใบอนุญาตเข้าเมืองที่ถูกต้อง ตรวจสอบผู้ขับขี่คนนี้และคนอื่นๆอีกเล็กน้อย ขอดูหน่อยนะครับ
Получаю от документы.
สีแดงงั้นเหรอ โอ้ย โอ้เยอะมาก หนูขอเวลาทั้งวันเลยได้ไหมเนี่ย ชื่อนามสกุลนะคะ เช็คก่อน ซาวินโอ ลาโซ โอลาโซ ชื่อถูกต้อง หนู วันหมดอายุ วันหมดอายุ 198 เฮ้ย หมดอายุ หมดอายุแล้วหรือเปล่า เฮ้ย มันหมดอายุ มันหมดไปแล้วนะ ปีนี้ปี1981แล้วนะคะทุกคน คุณเนี่ย หมายเลขหนังสือเดินทาง มันขึ้นว่าดู มันขึ้นลูกตาข้างบนคืออะไรอ่ะ หน้าเหมือนกันไหมเนี่ย หน้าไม่เห็นเหมือนกันเลยหรือว่าเขาโกนหนวดวะ ตาประทับ ตาประทับ เป็นหัว ตาประทับ ประเทศ นี่ประเทศอะไรเนี่ย ใบอนุญาตเข้าเมืองออกให้สำหรับ นี่ อันนี้เดินทาง เฮ้ย มันไม่ตรงนี่ หมายเลขหนังสือเดินทางมันไม่ตรงอ่ะ ใช้ถึงวันที่ เฮ้ย มันไม่ได้เนี่ย คนนี้ผ่านไม่ได้ตั้งแต่ ใบอนุญาตเข้าเมือง ไม่ผ่านครับ ไม่ผ่าน เดี๋ยวดูเรื่อง พื้นหลังเอกสารประเภทรถ น้ำหนักรถรูปถ่าย ป้ายทะเบียน เดี๋ยวดูป้ายทะเบียนหน่อยสิ KNA โอ้ย กดผิดตลอดเลย KNA 7169 RH ถูก พื้นหลังเอกสาร น้ำหนักรถรูปถ่าย ป้ายเลขป้ายทะเบียนรถ ถูกต้องรายการสินค้า ข้อจำกัดการเข้า ความเสียหายของรถ ดูหน่อยสิ โอ้โห ทำไมเครื่องยนต์ดูเก่าจังวะ ดูหน่อยนะนาย ไม่มีอะไรนะ แต่หนูว่าคนนี้ไม่น่าให้เข้าว่ะ
Mirolišto meno saboj večta?
ต้องรอนานแค่ไหนงั้นเหรอ ไม่อนุมัติ มันหมดอายุนะนายเนี่ย
Nieta.
ไม่ แล้วเขาต้องไปไหนอะ ใบหมดอายุมันหมดแล้วอ่ะ อ๋อเลี้ยว กลับรถอ๋อ ถูกไหมวะ ทำไม่ถูกนี่จะได้ตังค์หรือเปล่า การปฏิเสธที่เป็นธรรมคนขับรถมีคุณสมบัติไม่ตรงตามข้อกำหนดในการเข้าประเทศ กด E เมื่อกี้มีขึ้นมากด E ผลตรวจสอบด้วยเหรออันนี้คืออะไร หนังสือพิมพ์งั้นเหรอ เปิดเผยการร่วมมือด้วยกัน เป็นข่าวของวันนี้มั้งคะ โอเคเรียกรถต่อไปนะคะ คันต่อไปเข้ามา ตรวจหลายอย่างมากเลยอะแต่เมื่อกี้ ใบอนุญาตเขาหมดอายุไปแล้วนะคะ โอ้โหกระจกแตกมาก่อนเลย ยางไหวไหมน่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อต้องเข้าไปรับก่อนนะ ขอดูหน่อย
Atu, Kravrotai.
รับไปฉันต้องการมันคืน คืนอยู่แล้ว แต่อยู่ที่นายจะได้เข้าหรือเปล่านะ ยางแบน หนึ่ง ยางแบนปะวะ ยาง คือแม็กมันดูเก่าๆเฉยๆแต่มันดูไม่แบน ไฟหน้าแตก นี่ไงไฟหน้าแตกไฟแตกไฟแตกอ่ะหนึ่ง ได้แล้วรางวัลพิเศษนะคะได้เงินพิเศษ แต่ยางไม่แบนนะ แล้วก็มีกระจกแตกหนึ่งที่ ตรวจสอบข้างในสิมีอะไรไหม ป้ายทะเบียนนะคะ DZW ถูกต้อง หน้าตาดูหน้าตาด้วย ตรงกัน ชื่อ ตรงกัน หมายเลขหนังสือเดินทาง โอเคเขาอยู่ในประเทศนะคะอันนี้ ตาประทับ ถูกต้อง พื้นหลังเอกสาร ถูกต้องประเภทรถ รูปถ่ายถูกต้องป้ายทะเบียนรถถูกต้อง คนนี้น่าผ่านได้แต่ว่า รถเสียไปหน่อยนะนายเนี่ยฮะ อนุมัติไปได้แต่ซ่อมรถด้วยนะ
Alara chlo.
ต้องเอ้ย โมโหอะไรนักหนาเรา ถูกไหม อ้าว คนขับรถคันนี้คนถูกส่งกลับ อ๋อ ถ้ากระจกแตก อะไรอย่างนี้ก็เข้าไม่ได้เหรอ โอ้เสียตังค์ไปตั้ง100 ดอลโคตรเยอะเลยนะน่ะ เดี๋ยวไอ้หัวหน้าหนูมันคนไหนวะมันอยู่ไหนวะ คนนี้ไหม
Szolek.
พลตำรวจ ผู้จัดการโซนตรวจสอบ ไม่ใช่หัวหน้ามันอยู่ไหนวะเนี่ยหนู <laughs> พูดใส่ไมค์นั่นแหละ มา ถ้ากระจกแตกหรืออะไรอย่างงี้ก็ให้ผ่านไปไม่ได้นะคะ โอเค รู้เรื่อง เสียตังค์ไปโคตรเยอะ
Snego dajnara.
วันนี้อากาศ ดีจ้ะ
Bliska dzisiaj. Ropša rado. Wszem budu eto pariatko.
คนนี้มาจากประเทศอื่นหรือเปล่าเนี่ย ดูแล้วหนูขอตรวจรถก่อนนะ ยางไม่แบนกระจก โอเค ไม่แตก ทะเบียนรถ INW 78เฮ้ย เฮ้ย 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 เลขทะเบียนรถ ป้ายทะเบียนรถมันไม่ใช่นะเนี่ย 8YS ไม่ใช่ เจ้าของ ชื่อก็ไม่ถูก วันหมดอายุ 1982 ตาประทับ ประเทศอะไร ซาฮาราลี หนังสือเดินทาง ตรงกัน ใช้ได้ถึงวันที่ 2 สิงหา ใช้ได้อยู่ อีลี ไปอนุญาตเข้าเมืองอะถูก ประเทศ สหลาลีนะคะ ลองดูดิ ต้องเข้มงวด อะไรนะ ตาประทับ ถูก แต่ชื่อเนี่ยฮะ ทำไมมันป้ายทะเบียนรถมันไม่ถูกเนี่ย ถูกปะวะ ไม่ถูกอะ แปลกๆนะนายเนี่ยฮะ ฉันขอตรวจรถหน่อย มันทำไมมันต้องอยากเข้ามาทำไม ฮะ วันนี้มันอากาศดีเหรอ ทำมาเป็นสบายอกสบายใจนะ ฮะ มันมีอะไร เราก็ไปดูซะหน่อย ดูข้างหลังได้ไหม โห ดูได้ถึงขนาดนี้เลยค่ะ แต่ฉันให้นายเข้าไม่ได้หรอก ฉันเสียตังค์ไปเยอะแล้ว ไม่อนุมัติ กลับไป
Ona ja nie ta pot.
โอ้ยอย่าเบตาโปช บายบาย ถูกปะวะ เจ้านายเราอยู่ไหนยังไม่รู้เลยตอนนี้ <laughs> ถูกไหม มันเริ่มมืดแล้วนะเนี่ย ใช่ไหม ความรู้สึก ถูกปะ ถูก ได้เงินกลับมานะคะ กดชิปวิ่งได้ หนูอยากเข้าไปดูในนี้คืออะไรวะ ที่พักผ่อน คุณไม่สามารถพักผ่อนได้ในตอนนี้ โอ้ ยังมาผ่อนไม่ได้เหรอ เหมือนจะเป็นคันสุดท้ายนะคะ มันเริ่มดึกแล้ว โอเค คันสุดท้าย เข้ามา โอ้โห รถสวยจัง เริ่มมืดแล้วค่ะ เย็นๆแล้ว
Nego dajnara.
ขอเป็นวันที่ดี
Propšaju od dokumenty.
มาดูกันคนนี้นะคะ ดูหน้า หน้าใช่ ชื่อนามสกุล อาสลาน โบสกูด โอเค วันหมดอายุ วันหมดอายุ หนังสือเดินทาง พฤษภา โอเค ตาประทับ ประเทศ อันบาลัก ตาประทับ ถูกต้อง โห คนนี้ถูกทุกอย่าง ประเภทรถ น้ำหนักรถ รูปถ่าย รูปถ่ายตรง ไปดูป้ายทะเบียนกันก่อนนะคะ โอ้ย กดผิดตลอดเลยเดี๋ยวกด A C ตลอด โอ้ย มืดแล้ว กลับบ้าน T Y 849 AK ถูกต้อง ถูกทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอตรวจก่อนนะ ไฟหน้าแตก โดน ไฟแตก โดนไปหนึ่ง เปิดไฟนี่เห็นเลย ฮะ ล้อแม็กทำไมก็เป็นแบบนั้นวะ ไฟ มีอะไรนะ ข้างหลัง <laughs> ลอดประตูครับ โอเค ไฟหน้าแตกก็เข้าไม่ได้ไหม ใช่ไหม อ่ะ เขาถูกทุกอย่างอะ แต่แค่ไฟหน้าแตก มันต้องเข้าได้ไหมอะ แต่ตอนแต่รถคันนั้นน่ะ มันไฟหน้าแตกแล้วก็แบบว่ากระจกแตก พอเข้าไปได้มันก็ผิดอะ งั้นหนูลองไม่อนุมัติก่อนนะคะ เพราะว่าไฟแตก
Nieta.
ไม่ต้องร้องไห้นะน้อง หนูซีจะถูกไหม ถ้ามันเสียก็เข้าไม่ได้เลยหรือว่ามันหยวนๆกันได้ปะ ถูกไหม ไปเสร็จโดยไม่มีข้อมูลผู้ชายคนนั้น ตอนนี้ไปที่อพาร์ตเมนต์ของคุณและพักผ่อน โอ้โห ว่าและหนูว่ามันต้องเป็นแบบนี้แค่ไฟแตกด้านหน้าอันเดียวมันไม่เท่าไหร่แต่ถ้าสองอันมันโอ้โหเรื่องไฟแตกไฟไม่กระจกแตกอ่ะ มันมากกว่าไอ้ <laughs> หนังสือเดินทางอีกนะหนูว่าเนี่ย <laughs> โอเคพักผ่อนนะคะ ก็ เฮ้ยสรุปแล้ววัน ถูกต้อง3นะคะไม่ถูกต้อง ติดลบเหรอเนี่ย ตรวจสอบไม่ถูกต้องการดูแลด้านหน้าลบ300เงินหนูติดลบแล้วค่ะวันนี้มาวันแรกเงินติดลบค่ะ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะคะกับ EP แรกนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะไว้เจอกัน EP หน้าบ๊ายบาย เฮ้ยมาวันแรกก็ติดลบ